นี่เบาะสวยมากเลยนะ เบาะผมให้ประมาณ 95% up เลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในสภาพดีมาก ไปเที่ยวต่างจังหวัดรถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับผมเรามีรถสไลด์ไปรับถึงที่นะครับผม จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถครับผม0 บาทเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะครับไม่ต้องเดินทางเพียงลูกค้ามัดจำล็อกรถมาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับเน้นย้ำ 1,000 เท่านั้นนะ กลับมาพบกับเซลล์ณัฐครับผมหลังจากห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะมากนะงานยุ่งงานยุ่งโอเค วันนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับรถยนต์11ที่นั่งที่ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับผมเป็นรถที่ใช้งานดีนะผมก็ขายมาแล้วแทบทุก gen เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น generation ใหม่แล้วก็เป็นตัวโฉมที่ขายดีนะปัจจุบันนี้นะครับผมโอเคก็เรามาเจอกันกับเจ้าตัว Hyundai นะครับ H-1 นะ 2.5 นะครับตัวนี้เป็น ELITE นะครับผมปี 2019 นะเจ้าตัวนี้จะเป็นปี 2019 จด 2021 นะครับผมแต่ว่าเราขายด้วยในราคาที่อยู่ในปี2019นะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมรถสวยมากๆเพิ่งเข้ามาเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail ตัวรถรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตัวนี้ จะเป็นตัว minor change ของตัวปี 2019 แล้วนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะ minor change โฉมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามนะครับนะกระจังหน้าตัวใหม่นะครับผมลายโครเมียมสวยงามนะครับรถสวยครับเช่นเคยนะครับผมของBIGCARเรานะครับรถสวยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับผม สีโดยรวมนะครับ สวยงามครับ จะมีแค่รอยหินแบบเล็กจริงๆอ่ะนิดเดียวเลยจิ๊ดเดียวเลยเนี่ยอันนี้คือแบบว่าจริงๆนี่ไม่ต้องทำสีเลยนะแค่แบบขัดเคลือบนี่คือรถพร้อมขายพร้อมส่งมอบเลยนะครับผมโอเคเราไหลกันมาดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมเรามาดูกันที่ตัวยางตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับล้ออลอย two-tone นะครับขอบ 16 นะตัวนี้นะครับยางจะเป็นปี 2021 นะครับดอกยางยังสวยอยู่นะตัวนี้เป็นของโอทานินะครับผมสวยงามสวยงามโอเคแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะครับรอบคันอันนี้เป็นเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไหล กันมาต่อนะครับปึ๊บมาที่ด้านหลังนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง 4 จุดนะครับผม สวบ รถสวยมากเลยนะสภาพดีมากนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะครับผมเจ้าของเดียวนะด้านท้ายนะครับก็11ที่นั่งเนาะตัวนี้นะครับเบาะในส่วนของตัวแถวหลังนี่สามารถที่จะปรับขยื่นขยับขยื่นได้เลยนะครับเพื่อการบรรทุกของนะอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบนะครับผมไม่ต้องห่วงนะร้านเราตัวไหนที่ไม่มีเราจะเตรียมให้พร้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับของตัวถังเป็นหลักกันก่อนนะครับเราไล่ดูพวกรางน้ำได้เลยนี่ฮะ นี่ครับ ท้ายเดิมครับ นี่เม็ดเดิมโรงงาน นี่ครับซ้ายขวามาดูฝั่งขวาครับ ท้ายเดิมครับสวยงามครับผม โอเคก่อนดู detail ด้านในนะครับเดี๋ยวพาดูตามขอบประตูยางประตูกันก่อนนะมาดูว่าเจ้าตัวนี้ตัวถังเป็นยังไงนะครับเรามาเน้นที่ตัวถังเป็นหลักกัน นี่ครับ นี่ เม็ดเดิมครับอยู่ครบครับไม่มีขาดนะครับสวยงามครับผม โอเค ด้านหลังครับ โอ้ยแน่น นี่เหมือนไม่เคยแกะเลยเนี่ยนี่ครับ สวยงามครับ รายละเอียด detail ตัวถังนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูหน้าห้องเครื่องกันก่อนสักแป๊บหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ โอเคครับ นี่ฮะ เจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นขนาด 2,500 ซีซีนะครับผมตัวนี้มากับขนาดถังน้ำมัน 75 ลิตรนะครับผมเรื่องของช่วงล่างการขับขี่ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวถังเหมือนเดิมเนาะโอเคเดี๋ยวพาไล่ดูนะครับนี่ฮะ ฝากระโปรงนะครับ สวยงามนะครับผมเดิมนะฮะ น็อตทุกอย่างสวยงามครับ โอเค นี่ครับหน้าห้องเครื่องครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยพอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะก่อนส่งมอบร้านมีการตรวจเช็คช่วงล่างนะครับเก็บงานนะครับขัดเคลือบสีดูดฝุ่นอีกหนึ่งครั้งก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับมั่นใจได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ detail ด้านในกันต่อนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างครับผมไปเราไปดูกันโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว detail ด้านในกันนะครับผมเดี๋ยวเราไล่กันเลยนะนี่ครับ dashboard ครับผม สวยงามครับไม่มีร่องรอยของติดที่วางโทรศัพท์เป็นคราบกาวอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมอยู่ clean เลยสวยๆเลยนะครับผมโอเคพวงมาลัยนะครับโอ้นี่ 100% เลยนะครับ สวยมากครับสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยนะครับผมตัวหนังสือนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีซีดไม่มีจางพวงมาลัยสวยครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ เลขไมล์ 91,000 กิโล ทางร้านรับประกันเลขไมล์แท้นะครับผมไม่มีกลับกอไมล์โอเคแล้วก็ ตัวนี้นี่ เจ้าของเดิมนะครับใส่จอ Android มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องมาทำเพิ่มจริงๆแล้วในตัว ELITE เนี่ยของ Minor Change 19 เนี่ยจะเป็นตัววิทยุธรรมดานะครับผมแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับตรงรุ่นเข้ากรอบเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องมาทำเพิ่มนะครับผมมาแล้วก็ตัวจอ Android ตัวนี้คือรองรับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi Bluetooth ได้หมดเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Hotspot ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ เราสามารถที่จะโหลดแอปนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งเหมือนแบบตัวโทรศัพท์ Android เหมือนแท็บเล็ตเลยนะ เข้า Chrome ได้นะครับผมมี Google Map นะครับ JOOX Netflix มาหมดเลยนะครับผมเราสามารถที่จะโหลดแอปต่างๆ เข้ามาในนี้ได้เลย ก็ถือว่าครบพร้อมเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะรองรับตรงรุ่น ปั๊บก็จะเป็นเข้ากล้องถอยนะครับ มาพร้อมเลย แล้วก็ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์เนาะโอเค ไหลลงมาตรงด้านล่างครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ปรับอากาศเนาะนี่ก็จะเป็นออโต้ได้เลยนะครับ สวยงามครับ ทุกอย่างดู clean ดูใหม่มากนะครับผมช่อง Plug in USB นะครับ ช่องใส่เหรียญนะครับที่จุดบุหรี่นะครับ หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์นะครับ นี่สวยสวยถือว่าดูแลมาดีมากนะครับ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก ช่องวางแก้วน้ำ แล้วก็ตัวนี้จุ๊บ โอเค ตัวนี้ก็สมุดคู่มือนะครับผมครบพร้อมนะครับ เป็นภาษาไทย สวยงามครับ ก็เจ้าตัวนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นสีเบจเนาะสีเบจตัดดำนะครับ แล้วก็จะเป็นตัดด้วยลายไม้นะครับ ผมตามขอบประตูนะ สวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับแล้วก็หลังคาไม่มีรอยเปื้อนเลยครับ อยู่ในสภาพที่ดีครับผม สวยงามสวยงามไม่มีรอยยันนะ สมมติสวยเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มโอเค แล้วก็ ในส่วนของแถว2เนี่ยจะมีจอกลางด้านหลังเนาะแถวของแถวตอนหลังนะครับ ขนาดใหญ่เลยตัวนี้ โอเค ก็ สวยครับ ก็ต่ำๆนี้ก็ประมาณ 90-95% นะ ตามการใช้งานเนาะนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมเลยครับผม ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าราคาดี แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของราคาเนี่ยเดี๋ยวเรามาปิดกันที่ตอนท้ายนะครับผมมันมีราคาพิเศษโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งกันในส่วนของตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับไปเดี๋ยวไปดูโอเคครับทีนี้เรามากันในส่วนของที่นั่งตอนหลังนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น11ที่นั่งเนาะเบาะสวยเลยเบาะสวยทุกตัวเลยนะครับตั้งแต่ที่นั่งของตอนหน้านะแถว2แถว3แถว4เนี่ยเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับผมในตะกล้องแพนที่เบาะได้เลยนะ นี่ครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยไม่มีรอยข่วนนะครับสภาพคือกริบมากๆนะครับนี่พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะโอ้โหสวยมากๆโอเคเดี๋ยวดูด้านใน อ่ะโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นที่นั่งของในส่วนของตอนหลังนะครับผมมาใหญ่นั่งสบายที่นั่งฮุนไดเขานั่งสบายอยู่แล้วครับผมโอเคตอนหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวช่องแอร์ด้านหลังนะตัวนี้สามารถที่จะปรับจับด้านหลังได้เลยนะครับผมแล้วก็ปรับขนาด temp นะความเย็นนะครับผมแล้วก็อย่างนี้บอกตัวนี้จะมีจอของตอนหลังมาพร้อมแล้วนะครับ ขนาดใหญ่เลยถือว่าขนาดใหญ่เลยนะครับผมสามารถที่จะไปกับครอบครัวลูกหลานไปเที่ยวนะครับเปิดหนังเปิดการ์ตูนให้กับเด็กๆได้ดูด้านหลังได้เลย โอเค ชึบ นี่นะครับก็เป็น11ที่นั่งนะครับแต่ว่าในส่วนของตอนกลางเนี่ยตั้งแต่แถวหน้าเนี่ยไปจนถึงแถวที่3เนี่ยสามารถที่จะปรับพับลงมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เดินทางครบ11ที่นั่งเต็มนะก็สามารถที่จะพับตอนกลางลงมาวางของใส่แก้วน้ำนี่คือว่าถือว่าสะดวกสบายมากๆถ้าเกิดว่าไปประมาณสัก6คน7คนนี่ก็ถือว่ากำลังดีเลยครับผมกำลังนั่งสบายนั่งสบายเลยเพราะว่าเบาะเราสามารถที่จะปรับเลื่อนได้หมดเลยนะทั้ง3ตอนนะครับผม แล้วแบบเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนี่เบาะสวยมากเลยนะเบาะผมให้ประมาณ 95% อัพเลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในสภาพดีมากไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีตำหนิเลยนะครับผมพลาสติกเนี่ยยังติดอยู่ที่รถอยู่เลยนะครับ ตัวถังเรารับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนตรวจเจอเรารับซื้อคืนเลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ออกรถในช่วงนี้นะครับผมเราจะมีรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์กระปุกเกียร์ให้นะครับอีก1ปีนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งจะรวมถึงตัวรถสไลด์นะครับยกรถจัมแบตเลยเช่นกันทั่วประเทศครับในกรณีฉุกเฉินไปเที่ยวต่างจังหวัดรถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับผมเรามีรถสไลด์ไปรับถึงที่นะครับผม ดีมากๆนะครับช่วยดูแลลูกค้าในยามฉุกเฉินได้เลยนะครับผม save ลูกค้าได้ดีมากๆนะครับตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับประวัติดีนะครับเจ้าตัวนี้สามารถที่จะใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับได้ rate เดียวกันกับดอกเบี้ยรถเก๋งนะเริ่มต้นที่4ปี 2.79 5 ปี 2.99 นะครับ6ปี 3.89 ได้เลยนะครับผมแล้วก็ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถครับผม0 บาทเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะครับไม่ต้องเดินทางเพียงลูกค้ามัดจำล็อกรถมาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับเน้นย้ำ 1,000 เท่านั้นนะจัดไม่ผ่านคืนเต็มจำนวนครับผมจองมา 1,000 ผมส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงที่จัดผ่านรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผมลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งรออยู่ที่บ้านชิวๆครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป test รถทดลองขับกันว่าเจ้าตัวนี้การขับขี่เป็นยังไงบ้างครับไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างผมอะ test ขับตอนขามาแล้วแหละมันโอเคเลยครับช่วงลงช่วงล่างเอยด้วยความที่ว่ารถเป็นปีใหม่นะปี 2019 นะ มันก็อย่างที่บอกแหละมันยังเป็นปีใหม่อยู่ครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัว minor change แล้วนะครับทุก generation นะรถมีการพัฒนาอยู่แล้วนะแล้วก็ผมมองว่าตั้งแต่ตัวโฉมเก่าฮุนไดขับดีอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน โอเค ไม่มีเสียงไม่มีอาการผิดปกตินะครับ อัตราเร่งโอเคนะครับ เหยียบติดเท้านะ โอเค พวงมาลัยถือว่าเบามากครับ ถือว่าเบาเลยนะ ขับได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเลยนะครับ ทัศนวิสัยมันก็ กว้างนะ มองได้ทั่วถึงนะครับผมมองว่าคุณผู้หญิงก็สามารถขับได้เลยเจ้าตัวนี้ โอเค ผมมองว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ นุ่มนะครับไม่กระด้างเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเหยียบกันซะหน่อยนะครับ โอเคครับ สมบูรณ์ ในเรื่องของการขับขี่นะครับผมช่วงล่างนะครับอาการผิดปกติไม่มีเลยนะแล้วก็ถือว่า ความรู้สึกนะครับผมมองว่าพวงมาลัยเนี่ยเบากำลังดีเลยครับ รถคันใหญ่แต่ว่าผมรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยง่าย ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยผมให้ค่อนข้างไปทางที่จะค่อนข้างที่จะนุ่ม ไม่กระด้างเลยนะครับขับขี่ดีมากๆเลยนะครับผม กำลังของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผม ต่อให้นั่งเต็ม11คนเนี่ยผมก็มองว่าก็ยังสบายๆนะเหมาะที่จะแบบเอาไว้แบบ อาจจะเป็นรถคันที่2เอาไว้ติดบ้านที่จะแบบว่าเอาไว้ให้แบบครอบครัวไปเที่ยวกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ perfect เลยดีมากๆเลยนะครับ เราไปดู รายละเอียดนะครับตัวรถนะครับราคานะครับผมว่าเจ้าตัวเนี้ยเราเปิดขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ไป test ขับกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ HYUNDAI H-1 นะครับ 2.5 ELITE นะครับปี 2019 นะครับผมจด 2021 นะเจ้าตัวนี้นะครับป้ายแดงเนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ 1,529,000 บาทนะครับอันนี้คือป้ายแดงนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับเราวันนี้นะครับเหลืออยู่เพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นครับผมกลมๆ1,200,000มีทอน หายไป 300,000 คุ้มครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ผมบอกกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เราเพิ่งปรับราคาพิเศษมานะครับผมก่อนหน้านี้เราตั้งไว้ที่ 1,259,000 นะครับผมแต่ว่าเฮียบอกว่าลดอีกเฮียอยากขายนะครับผม ทำส่วนลดเพิ่มมาอีกนะครับ 60,000 นะครับเหลืออยู่แค่1 ล้าน 2ถ้วนเท่านั้นนะผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยคือคุ้มค่ามากๆนะครับอย่าลืมนะครับรถมือเดียวจะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะครับผมออกรถ0 บาทนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์จัดได้เลยทั่วประเทศนะครับผมพร้อมบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวติดต่อเข้ามาที่เซลล์ณัฐได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ติดต่อไว้ให้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมร้านบิ๊กคาร์ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนานะบางแคนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนิดหน่อยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะ add ไลน์ส่ง location หรือจะถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับเรายินดีให้บริการนะครับสงสัยตรงไหนสอบถามกันมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ข้อมูลอย่างเต็มที่โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าให้มาดูคันนี้ก่อนรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.